คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายชายรักชายแนว Mpreg ฉากและเหตุการณ์ต่างๆของตัวละครในเรื่องมีการใช้คำหยาบ ศัพท์แสลง รวมถึงมีเนื้อหาความรุนแรงทางคำพูดและการกระทำอยู่บ้างในบางส่วน ทั้งนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้น มิได้มีเจตนาที่ไม่ดี หรือเจตนาด้านลบแต่อย่างใด จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ ตอนที่ สิบแปด การแข่งขันประชิดเข้ามาทุกที พรุ่งนี้ก่อนวันแข่งขันจริง ทุกคนและนักกีฬาต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ เช่นเดียวกับการตรวจสภาพร่างกายของนักกีฬาครั้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมของร่างกาย สภาพจิตใจก่อนแข่ง นั่นก็เพื่อตัวนักกีฬาที่อาจจะเกิดภาวะความกดดันต่างๆในขณะที่แข่งขันขึ้นมาได้ แจ็คและจองเตรียมตัวและความพร้อมมาเป็นอย่างดี การเก็บตัวของเขาไม่ใช่แค่เพียงการพักผ่อนเท่านั้น แต่หมายถึงการฝึกซ้อมและเตรียมสภาพจิตใจให้เต็มที่ด้วย การแข่งขันครั้งใหญ่ แม้ว่าจะมีหลายๆสิ่งที่เข้ามาเป็นปัจจัยร่วม และครั้งนี้พวกเขาทั้งสองถือว่าพร้อมที่สุดแล้วด้วย แต่ถึงอย่างนั้นขั้นตอนก็ยังคงเป็นขั้นตอน การตรวจสภาพร่างกายและจิตใจครั้งสุดท้าย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและต้องทำตามขั้นตอนเช่นกัน จองเป็นคนแรกที่เข้าไปหาหมอมาร์ชอีกเช่นเคย และเขาก็รู้ดีด้วยว่าอีกฝ่ายจะบอกอะไร แต่นั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่สมควร แม้ว่าเขาจะได้ยินมันทุกครั้งที่เจอหน้ากับหมอประจำตัวแล้วก็ตาม <laughs> ฉันรู้ว่านายจะพูดอะไร จองดักข้อคนรัก แค่ได้เห็นสีหน้าอีกฝ่ายก็รับรู้ได้ในทันที เดี๋ยวนี้รู้ใจไปหมดเลยนะ ทำเป็นเล่นอยู่ได้ เดี๋ยวฉันไปหาหมอมาร์ชก่อนนะ จะได้รีบกลับมาเตรียมตัว แจ็คพยักหน้ารับ ก่อนจะหันกลับไปโฟกัสการฝึกซ้อมอีกครั้ง นักกีฬาทุกคนต้องเข้ารับการเตรียมพร้อมให้มากที่สุด แม้ว่าจะมีเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างน้อยก่อนวันแข่ง ทว่าก็ยังดีอยู่ที่พวกเขายังอยู่ในสายตาของกันและกันเสมอ ดังนั้นแจ็คจึงไม่ได้รู้สึกว่ากังวลใดๆเมื่ออีกฝ่ายหายไปจากสายตาเพียงชั่วครู่ การแข่งขันประเภทยิงปืนสั้นกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ทันทีที่เหล่านักกีฬาขวัญใจของหลายๆคนทยอยเดินเข้าสนาม เสียงเชียร์และเฮลั่นก็เล่นเอาสนั่นไปทั่วทั้งสนาม แจ็คและจองก็ยังคงทำหน้าที่ support แฟนคลับเป็นอย่างดี โดยการฉีกยิ้มหวานและโบกมือทักทายอย่างไม่หยุดหย่อน การกระทำเช่นนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการสร้างกำลังใจที่ดีไม่ต่างกัน เมื่อเห็นว่ามีคนมาเชียร์และให้กำลังใจเยอะขึ้นก็เป็นเหมือนพลัง แต่เขารู้ดีว่าจะต้องไม่ใช้มันเป็นแรงกดดันตัวเอง ดังนั้นการเตรียมสภาพจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการแข่งอยู่เสมอ พี่จองครับ เสียงทุ้มเอ่ยเรียกในขณะที่เดินไปยังห้องพักของนักกีฬา ทำเอาคนพี่ที่อยู่ด้านหน้าต้องหยุดและหันกลับมามอง ว่าไง ไม่รู้จะบอกยังไงดี แต่เต็มที่นะ ผมก็จะทำให้เต็มที่เหมือนกัน ขอบใจนะ ฉันก็จะทำให้เต็มที่ นายก็ด้วยนะ แม้จะเป็นเพียงแค่การให้กำลังใจกันสั้นๆทว่าจองและแจ็คก็รู้ดีว่ามันมีค่ามากกว่านั้น เรื่องที่ผ่านมาถือเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเขาไม่คิดเอามันมาเป็นเรื่องค้างคาใจอะไรอีกแล้ว อีกอย่างคนพี่เชื่อว่าแจ็คสามารถทำมันได้ดีอย่างเช่นที่เคยทำในทุกครั้ง การแข่งขันครั้งนี้ถูกกล้องหลายร้อยตัวจับจ้องทั่วทุกมุมเพราะเป็นการแข่งขันใหญ่ที่คนทั่วโลกจับตามอง ต่างจากรายการการแข่งขันที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง แม้บรรยากาศภายนอกจะดูผ่อนคลายทว่าความจริงแล้วมาอยู่ภายในสนามกับนักกีฬาหลายๆคน อีกทั้งยังได้เห็นความพร้อมของทุกคน ต่อให้สภาพจิตใจดีแค่ไหนก็คงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดหวั่นแต่สำหรับจองและแจ็คถือว่าครั้งนี้พวกเขานั้นผ่อนคลายที่สุดเลยก็ว่าได้ เสียงตีกลองเชียร์ดังสนั่นไปทั่วเช่นเดียวกับแฟนคลับชาวไทยที่แม้ว่าจะมาไกลถึงต่างประเทศก็ยังตามมาเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬา ช่วงก่อนการแข่งขันคนที่มาเชียร์สามารถส่งเสียงได้อย่างเต็มที่แต่เมื่อถึงเวลาแข่งทุกคนจะเงียบเพื่อให้นักกีฬามีสมาธิแต่จะส่งเสียงบ้างในเวลาที่นักกีฬาทีมตัวเองได้แต้มดี สัญญาณการเข้าแข่งกำลังจะเริ่มขึ้นพี่เลี้ยงนักกีฬาอย่างชาก็เรียกนักกีฬาของเขาไปทดสอบศูนย์ทันที ทั้งแจ็คและจองต่างก็เข้าประจำที่เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งสองเข้าประจำที่ของตัวเองตามด้วยนักกีฬาคนอื่นๆที่เข้าแท่นเพื่อเตรียมความพร้อม โอเคไหม ชาพี่เลี้ยงนักกีฬาถามขึ้นในขณะที่เตรียมความพร้อมให้ทั้งแจ็คและจองพร้อมกัน โอเคครับ แล้วแจ็คล่ะมีอะไรต้องปรับอีกไหม เมื่อถามกับจองเสร็จเขาก็หันหน้าไปถามกับแจ็คต่อ ไม่มีแล้วครับพี่ชาเดี๋ยวเตรียมตัวแข่งได้เลย ได้ได้ส่วนจองเดี๋ยวไปหาหมอมาร์ชด้วยนะเห็นหมอมาร์ชถามหาไม่รู้มีเรื่องอะไร ได้ครับฝากด้วยนะ จองเอ่ยพร้อมยิ้มยิ้มก่อนจะยิ้มให้กับแจ็คที่อยู่ข้างๆด้วยเช่นกันจองรู้ดีว่าหมอมาร์ชจะเรียกไปพูดเรื่องอะไร แม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วแต่ก็ยอมเดินออกไปข้างสนามเพื่อไปคุยกับหมอประจำตัวนักกีฬาอยู่ดี แจ็คที่เห็นแบบนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วง คนน้องเมื่อพูดคุยกับพี่เลี้ยงเสร็จก็รีบวิ่งตามมาติดๆมีอะไรหรือเปล่าร่างกายพี่มีปัญหาเหรอทำไมหมอมาร์ชเรียกไปคุยล่ะ พี่มีอะไรไม่ได้บอกผมหรือเปล่า สีหน้าของแจ็คเต็มไปด้วยความกังวล อีกทั้งยังแววตาของเขาที่มองมายังจองก็เต็มไปด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน ไม่มีอะไรหรอกก็เรื่องทั่วไปนั่นแหละนายก็เห็นชาร์ตรายงานร่างกายแล้วไม่ใช่หรอจะกังวลทำไมอีกเนี่ยกังวลเรื่องการแข่งก็พอแล้ว จองส่ายหน้าให้กับคนน้องอย่างระอาไม่ใช่เพราะเบื่อหน่ายแต่เป็นเพราะเข้าใจความเป็นห่วงที่อีกฝ่ายมีให้ แน่ใจนะ แน่ใจสิไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยวไปคุยแป๊บเดียว แม้จะบอกไปแบบนั้นทว่าใจของแจ็คก็ยังคงกังวลอยู่ดีเขาได้แต่ปล่อยให้จองไปด้วยสายตาที่เป็นห่วงเป็นใย แต่การแสดงออกของพวกเขานั้นก็ถูกกล้องจับไว้หมดแล้วนั่นรวมถึงผู้คนที่อยู่ในสนามและคนที่ดูถ่ายทอดสดทางบ้านด้วยเช่นกันเพียงแค่พวกเขาไม่อาจได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ก็เท่านั้นแต่นั่นก็เรียกความฮือฮาและเสียงหัวเราะฟินๆกับคู่จิ้นนักยิงปืนดาวรุ่งได้ไม่น้อยเลย จองเดินออกมานอกสนามหมอประจำตัวนักกีฬาอย่างมาร์ชก็รีบเดินมาหาจองด้วยเช่นกัน มีอะไรหรือเปล่าครับเห็นชาบอกว่าหมอมาร์ชต้องการคุยกับผม ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากเตือน ถ้าเกิดรู้สึกหน่วงๆหรือไม่ค่อยสบายตัวให้รีบบอกทันทีเลยเข้าใจไหม ตอนนี้สบายมากๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยครับ จองตอบตามความจริง ร่างกายของเขาปกติเขารู้ จองเองก็รีเช็คร่างกายเสมออยู่แล้ว คนพี่ยังไม่อยากบอกเรื่องที่มันสำคัญแบบนี้กับใคร จิตใจของนักกีฬามันมีผลต่อการแข่ง แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดี แต่มันก็อาจจะมีส่วนที่เข้ามากระทบหลายๆอย่างทำให้การแข่งนั้นจบลง เพราะหากเป็นแบบนั้นเขาเองก็คงรู้สึกผิดไม่น้อย เข้าใจแล้ว แต่อย่าลืมนะว่าจิตใจมีผลต่อสภาพร่างกาย ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรใช่ไหม แต่ถึงอย่างนั้น สภาวะของคนที่เป็นแบบจองก็ไม่ได้ทำให้มาร์ชวางใจอยู่ดี อายุครรภ์นั้นยังอ่อน ปัจจัยอื่นๆสามารถทำให้เกิดผลระยะยาวได้ แต่มาร์ชรู้ดีว่าการห้ามการแข่งขัน เป็นอะไรที่เป็นไปได้ยาก เพราะมันค่อนข้างสำคัญต่อตัวจองเอง เขาไม่อยากต้องมารู้สึกผิดกับอนาคตของคนอื่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถแก้ไขหรือหยุ่นหยวนได้ เขาก็ได้แค่คอยระวังเท่านั้น ครับ ผมไปเตรียมตัวแล้ว เอาไว้ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะรีบบอก จองรับปากอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ เช่นเดียวกับหมอมาร์ชที่ได้แต่พยักหน้ารับแม้จะไม่วางใจเลยก็ตาม ร่างบางของนักกีฬายิงปืนรีบเดินไปยังช่องแข่งในทันที แจ็คเมื่อเห็นว่าหวานใจของตัวเองกลับมาประจำที่ก็ยิ้มรับอย่างโล่งอก แม้ว่าใจของเขาอยากจะถามเหลือเกินว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ต้องเก็บเงียบเอาไว้ก่อน เพราะตอนนี้สัญญาณการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว และเขาก็ไม่อยากเสียสมาธิกับเรื่องอื่นด้วย เสียงสัญญาณดังขึ้นอีกครั้งเพื่อให้นักกีฬาทุกคนเตรียมพร้อม แจ็คสลัดความคิดของตัวเองออกจากหัว จดจ่อกับสิ่งตรงหน้า เพราะเขารับปากอีกคนเอาไว้แล้ว ว่าครั้งนี้เขาจะทำมันเต็มที่ทุกอย่างอย่างที่เคยลั่นวาจาเอาไว้ และจะไม่ทำให้คนพี่ผิดหวังเด็ดขาด เสียงสัญญาณครั้งสุดท้ายก็ดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคนตั้งท่าเตรียมและเช็คอุปกรณ์ของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย แจ็คหันหน้าไปมองที่จอง เช่นเดียวกับที่อีกคนหันกลับมามองพอดี การสบสายตาแม้ไม่ได้พูดออกมา ก็เหมือนว่าทั้งคู่จะรู้ใจกันมากที่สุดว่าอีกฝ่ายกำลังจะบอกอะไร เขายิ้มรับให้กันและกันอีกครั้ง นั่นก็เพื่อยืนยันความมั่นใจ ก่อนจะกลับมาโฟกัสสิ่งตรงหน้าของตัวเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันยิงปืนประเภท สิบ เมตรชาย อยู่กับผมกายไนท์สปอร์ต ผมต๊อบไนท์สปอร์ต ในขณะที่นักกีฬาทีมชาติไทยของเราที่ใครๆต่างเรียกกันว่าน้องแจ็คพี่จองได้เข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้ว อีกคนก็หล่อ อีกคนก็น่ารัก แหม่ มันช่างเป็นคู่สร้างคู่สมกันซะจริงๆ ทุกเสียงในสนามนิ่งเงียบในทันทีที่สัญญาณการยิงเริ่มขึ้น และทุกครั้งที่แจ็คเริ่มยิง ท่าทางการยิงที่ยังคงมีคนชื่นชอบก็โดนกล้องถ่ายไว้อีกครั้ง แจ็คยิงปืนด้วยมือที่ถนัด ส่วนมืออีกข้างล้วงกระเป๋ากางเกงเอียงตัวเล็กน้อย ตามด้วยเสียงลั่นไก พร้อมกับสิ่งที่ออกจากปลายกระบอกปืนกระทบเข้ากับเป้าตรงหน้า คะแนนของแจ็คที่ทำผลงานคนแรกขึ้นโชว์ในจอมอนิเตอร์ทันที พร้อมกับเป้าที่ถูกขยายให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแม่นยำเพียงใด ทุกคนในสนามเฮลั่น เมื่อจุดสีแดงตรงกลางในตำแหน่งที่แต้มสูงเป็นรูกลมๆ โอ้ยสุดยอดไปเลยครับ น้องแจ็คของเราเปิดหัวมาก่อนเก้าแต้มเป็นของน้องแจ็คถือว่าสุดยอดจริงๆ เดี๋ยวเรามารอดูของพี่จองกันบ้างครับ เสียงเชียร์ดังขึ้นเมื่อนักกีฬาทุกคนวางปืนไว้ที่แท่นแล้วแจ็คทำคะแนนนำและผลงานออกมาถือว่าดีเอามากๆทำเอาคนพี่ที่ยืนอยู่ไม่ห่างอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างภูมิใจให้กับอีกฝ่ายทว่าแจ็คที่ต้องยิงต่อไปเนื่องจากเวลามันยังเดินไปเรื่อยๆกลับกังวลใจขึ้นมาเมื่อเนื่องจากจองต้องเริ่มยิงทำแต้มแรกได้แล้วคนพี่ไม่ได้กดดันอะไรที่ยังไม่ยิงออกไปเพราะอยากดูความตั้งใจของคนรักเท่านั้นจองยิ้มมุมปากเล็กน้อยก่อนจะเหลือบสายตามองไปยังคนน้องพร้อมกับลั่นไกออกไปด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม เช่นเดียวกันภาพหน้าจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ปรากฏแต้มคะแนนที่ถูกจับเอาไว้ ก่อนจะโชว์ให้เห็นถึงเป้าตรงหน้าสีแดงที่มีจุดใกล้เคียงกับของแจ็คก่อนหน้าเพียงแค่ล้ำกันนิดหน่อยก็เท่านั้น เสียงเฮดังขึ้นอีกครั้งทั้งตอนนี้ไม่ว่าเป็นแฟนคลับของใครต่างก็ร่วมเชียร์ทั้งสองเป็นเสียงเดียวกัน โอ้โห น้องกายดูนี่สิครับพี่จองของเราเต็มสิบไม่มีหักเลยหน้าตาดีฝีมือยังสุดยอดอีกมียิ้มเย้ยๆน้องแจ็คให้ด้วยนะแหมอันนี้เขาเรียกยิ้มให้กำลังใจกันหรือเปล่าครับพี่ต๊อบ แต้มของจองในตอนนี้ขึ้นนำแจ็คเหล่าแฟนคลับต่างส่งเสียงเมื่อแต้มของจองมากกว่าแจ็คเพียงนิดหน่อยแต่ว่าประเทศอื่นๆก็ฝีมือไม่ได้ด้อยไปกว่ากันแต่ละครั้งที่ยิงออกไปแล้วแต้มโชว์ขึ้นมามันทำให้นักกีฬาแต่ละประเทศได้รู้ว่ากว่าจะชนะมันไม่ง่ายการแข่งครั้งนี้ไม่มีใครมองออกเลยว่าเหรียญทองนั้นจะตกที่ใครเพราะทุกคนที่ผ่านมาถึงจุดนี้ต่างก็มีฝีมือเอามากๆไม่แพ้กันเลยและเมื่อยิ่งเห็นแต้มคะแนนที่ขึ้นอยู่บนจอมอนิเตอร์ด้วยแล้วตอนนี้ยิ่งทำให้หลายๆคนเกิดความกดดันเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเพราะแต่ละประเทศทำคะแนนได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนั่นเท่ากับว่าการแข่งในครั้งนี้จะดีหรือแย่มันขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายและจิตใจของนักกีฬาแล้วว่าจะเกิดความกดดันมากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับแจ็คและจองแม้ว่าพวกเขาจะคาดหวังในผลลัพธ์ข้างหน้าทว่าพวกเขาก็รู้ดีว่าสิ่งที่พยายามอยู่ในตอนนี้ก็แค่ทำมันให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้ต้องมานั่งเสียใจทีหลังก็เท่านั้นส่วนเรื่องอื่นๆให้เป็นไปตามปัจจัยภายนอกที่อาจจะเกิดขึ้นก็พอ นี่นายจะเอาชนะฉันให้ได้เลยใช่ไหม ก็บอกแล้วว่าผมทำเต็มที่ เก่งมาก พนันกันไหมครับ โถ นี่นายชิลมากเลยใช่ไหมแจ็คถึงเอาเวลาแข่งมาพนันได้เนี่ย ในระหว่างการแข่งขันแจ็คอยากให้การแข่งขันมันไม่กดดันเลยพยายามหาเรื่องอื่นๆมาชวนคนพี่พูดคุย แม้ว่าการคุยสำหรับคนอื่นๆมันจะกลายเป็นเรื่องกวนใจ ทว่าสำหรับคนทั้งสองนั้นการได้คุยกันงุ้งยิงสองคนมันเป็นการลดความกดดันได้ดีมาก ไหนยังไงว่ามา ถ้าพี่ชนะผมจะจัดหนักให้พี่ไม่ได้พัก แล้วถ้านายชนะล่ะ พี่ต้องจัดให้ผมแบบถึงใจ ไอ้บ้า ใบหน้าหวานแดงก่ำเมื่อเจอคำพูดสองแง่สองง่ามของคนรักตัวเองเข้าไปทว่าไม่รู้ว่าจองเขินท่าไหนถึงได้ทำแต้มสิบคะแนนเต็มจนคนรอบข้างส่งเสียงเชียร์ขึ้นมาดังลั่น แจ็คเองก็ไม่ต่างกันเมื่อเห็นว่าตัวเองแกล้งคนพี่ได้ ก็ดีอกดีใจยิงไม่พลาดเป้าเต็มแต้มสิบไม่ต่างกันทำให้ทั้งสองตอนนี้ขึ้นมานำอยู่อันดับที่หนึ่งและสอง แม่พี่ต๊อบจังหวะหวานเมื่อกี้นี่มันอะไรกันมีกฎห้ามจีบกันระหว่างการแข่งขันไหมล่ะครับเนี่ยทำพี่อยากรู้เลยนะน้องกายว่าสองพี่น้องคู่นี้เขาคุยอะไรกันแต้มมาถึงได้ออกมาสวยงามขนาดนี้ เก่งจริงๆแฟนใครเนี่ย เวลาผ่านไปจนถึงช่วงท้ายของการแข่งตอนนี้แจ็คได้วางปืนลงบนแท่นวางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากกระสุนของเขาหมดแล้วและแต้มของเขาตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งแซงจองอยู่แจ็คทำได้ดีทุกๆครั้งที่ยิงออกไปที่เขายิงเร็วกว่านั่นก็เพราะทุกครั้งที่จองจะยิงออกไปเขาจะทำสมาธิมากกว่าคนน้องเสมอ แจ็ครวมไปถึงนักกีฬาคนอื่นๆทยอยออกมารอนอกสนามแล้วตอนนี้ในสนามเหลือเพียงจองและนักกีฬาอีกหนึ่งประเทศที่อีกฝ่ายใช้สมาธิไม่ต่างจากจองทำให้ในสนามตอนนี้เงียบสนิททุกคนอยากให้นักกีฬามีสมาธิเต็มที่ เมื่อได้เห็นคนรักของตัวเองทำเต็มที่ในครั้งสุดท้ายแบบนั้นเขาเองก็ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน สิ้นเสียงเชียร์เสียงลั่นไกก็ดังขึ้นอีกครั้ง จองทำหน้าที่ของเขาอย่างไร้ความกังวล เช่นเดียวกับผลงานก็โชว์ขึ้นบนหน้าจออีกครั้งก่อนที่เสียงทุกคนในสนามจะเฮลั่น สุดยอดสุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชมพี่จองของเราคว้าแต้มแซงน้องแจ็คคว้าแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกในปีนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้น้องแจ็คของเราตกไปอยู่อันดับที่สองคว้าเหรียญเงินไปครองประเทศไทยของเราคว้าเหรียญสองเหรียญในรายการแข่งเดียวสุดยอดมากๆเลยครับ
ยินดีกับนักกีฬาด้วยนะครับต่อไปรับชมบรรยากาศการมอบเหรียญและสัมภาษณ์ต่างๆของทางสถานีได้เลยครับ
โค้ชทีมงานและแจ็คที่วิ่งกรูเข้ามากอดร่างของจองเอาไว้แน่นด้วยความดีใจเมื่อคะแนนของจองขึ้นอันดับที่หนึ่งส่วนแจ็คอยู่อันดับที่สองนั่นแปลว่าจองได้เหรียญทองโอลิมปิกปิดท้ายการแข่งของตัวเองทว่าคนที่ถูกกระทำเช่นนั้นกลับไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเพราะเขาไม่สามารถมองจอมอนิเตอร์ได้ในทันที พี่จองพี่ทำได้ <laughs> จองยินดีด้วยนะไม่รู้จะพูดยังไงดี ทั้งโค้ชและแจ็คต่างเอ่ยขึ้นท่ามกลางความงุนงงของจองทันทีที่ตั้งสติได้เขาก็เงยหน้าขึ้นมองจอมอนิเตอร์ของการแข่งขัน เมื่อได้เห็นผลคะแนนมือเรียวที่ยังไม่ทันได้ถอดอุปกรณ์ถุงมือออกก็ยกมือขึ้นปิดปากของตัวเองในทันทีในสายตาปรากฏตารางคะแนนที่มีชื่อของเขาและสัญลักษณ์ประเทศไทยเด่นหลาว่าชื่อที่ปรากฏเป็นชื่อของเขาที่ได้รับเหรียญทองในการแข่งครั้งนี้เมื่อไล่สายตาชื่อของแจ็คก็ล่วงลงมานั่นก็คือเหรียญเงินจองไม่เสียใจเลยที่เขาเอาชนะเด็กน้อยของเขามาได้เพราะเขาเชื่อว่าอีกฝ่ายก็ทำได้ดีมากแล้วเช่นกันธงชาติไทยผืนใหญ่ถูกโค้ชวิ่งกลับไปหยิบมาก่อนจะห่มคลุมกายให้กับจองในทันที เสียงแฟนคลับในสนามเฮลั่นจนดังกึกก้องไปทั่วจองเองก็ทำอะไรไม่ถูกเขาไม่รู้เลยว่าต้องทำตัวอย่างไรเพราะมันดีใจเสียจนพูดไม่ออกทำได้แค่มองใบหน้าของคนรักผ่านม่านน้ำตาก็เท่านั้น <laughs> ร้องไห้ทำไมครับ พี่ต้องดีใจสิ <laughs> ดีใจอยู่นี่ไง ดีใจมากๆ ขอบใจนะที่นายทำเต็มที่ พี่รู้ตัวไหมว่าตัวเองเก่งมากๆ ไม่เอานะครับ ไม่ร้อง พูดจบร่างใหญ่ของแฟนเด็กก็โผล่เข้ากอดร่างของจองเอาไว้ท่ามกลางสายตาของคนนับหมื่นในสนาม เช่นเดียวกับท่ามกลางสายตาของคนนับแสนผ่านการถ่ายทอดสด ขอบใจจริงๆนะ <laughs> ปะเดี๋ยวต้องไปรับมอบเหรียญแล้ว ร้องไห้แบบนี้ตอนออกทีวีไม่หล่อนะครับ คำปลอบโยนของแจ็คสามารถช่วยให้อารมณ์ของจองดีขึ้นได้เสมอ ใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยน้ำตาถูกเช็ดออกจนหมด ก่อนจะเดินจับมือกันไปยังแท่นรับรางวัล เสียงประกาศรายชื่อและประเทศที่ได้รับเหรียญต่างๆ แม้ว่าแจ็คและจองจะอยู่คนละลำดับทว่าการยืนข้างๆกันของเขาทั้งสองไม่ได้ทำให้มือที่จับกันไว้อย่างมั่นคงนั้นปล่อยเลย ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน มือของพวกเขาก็ยังคงสอดประสานกันแนบแน่นเคียงคู่กันไปเช่นนี้ จนกระทั่งพิธีมอบเหรียญเสร็จสิ้น ทั้งนักข่าวและกล้องหลายร้อยตัวก็กรูเข้ามารุมล้อมพวกเขาในทันที แต่ถึงอย่างนั้นมือของพวกเขาก็ยังคงประสานกันเอาไว้ไม่คลาย ขอโทษนะครับ ขอเวลาหน่อยครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ขอเวลาสัมภาษณ์สักครู่นะคะความรู้สึกหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอถาม
จองหันไปมองใบหน้าของแจ็คเชิงถามว่าจะเอาอย่างไร ในความชุลมุนวุ่นวายนั้นพี่เลี้ยงนักกีฬาอย่างชาก็เดินเข้ามาในทันที ก่อนจะบอกกับพวกนักข่าวว่าจะเตรียมให้สัมภาษณ์ตอนที่ลงไปข้างล่างแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาได้พักหายใจหายคอและเป็นส่วนตัวมากขึ้นหน่อย แจ็คและจองเดินกลับไปที่พักนักกีฬาอีกครั้ง ก่อนจะเดินไปยังที่ที่เตรียมเอาไว้ให้สัมภาษณ์สำหรับจองเขาเจอสถานการณ์อย่างนี้มาหลายครั้ง และมันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกกังวลเลยแม้แต่น้อย เขาเตรียมตัวเอาไว้สำหรับคำถามทุกๆอย่าง เพราะเช่นนั้นความประมาทเลยไม่มีเท่าไหร่ ผิดกับแจ็คที่ดูเหมือนคนข้างๆของเขาจะตื่นเต้นไม่น้อย เป็นอะไร สีหน้านายไม่ดีเลยนะ ไม่รู้จะตอบยังไงอะ แค่ตอบตามความรู้สึกนั่นแหละ ไปด้วยกันไหม คนเด็กกว่าพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินออกไปพร้อมกันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม นักกีฬาขวัญใจเมื่อเดินมาถึงที่ให้สัมภาษณ์ ทั้งไมค์และกล้องต่างก็หันมาให้ความสนใจพวกเขาเป็นตาเดียว ก่อนจะเริ่มด้วยคำถามแรกในทันที ตอนนี้ความรู้สึกของคุณจองเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ ดีครับ ดีใจมากๆที่ทำผลงานทั้งหมดออกมาได้ดี แล้วมีความกดดันบ้างไหมในการเตรียมตัวหรือการแข่งขันครับ ยอมรับว่ามีครับ แต่ค่อนข้างน้อยมาก เพราะมีกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมา ทั้งในสนามและที่ชมถ่ายทอดสดอยู่ อีกอย่างก็คงเป็นเพราะคนใกล้ตัวด้วย จองตอบคำถามแบบยิ้มยิ้มก่อนเบนสายตาไปยังชายหนุ่มข้างๆที่ยืนขนาบข้างอยู่ แสดงว่าได้กำลังใจดีใช่ไหมคะ จะบอกแบบนั้นก็ได้ครับ คนพี่ยังคงยิ้มกว้าง ดีใจที่แชมป์ครั้งสุดท้ายของเขานี้มีคนที่เขารักได้มายืนข้างๆกัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุขที่สุดเท่าที่มีมาแล้ว แล้วจริงไหมครับ เรื่องที่บอกว่าปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่จะลงแข่ง จริงครับ ผมไม่ขอปิดบังดีกว่า ความจริงก็ตั้งใจเอาไว้แบบนั้น ตอนนี้ดาวดวงใหม่ที่มีฝีมือก็เกิดขึ้นเยอะ ส่วนผมเองก็อยากพักผ่อนแล้วด้วย วันนี้ก็ไม่ได้เสียใจอะไรกับการตัดสินใจเลย แบบนี้แฟนคลับไม่เสียดายเหรอคะที่เลิกแข่งกันไปแบบนั้น เข้าใจนะครับว่าทุกคนเสียใจ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมันทั้งนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจครับ จองเข้าใจทุกคำถามที่ถูกถามมาเป็นอย่างดี และมันก็ออกมาจากใจของเขาทั้งหมดด้วยเช่นกัน สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากบอกกับทุกคนไหมครับ อยากบอกเลยครับ ก็อาจจะมีนิดหน่อย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจผมมาตลอด ทุกการเติบโตและเส้นทางที่ผ่านมา ผมขอบคุณมากจริงๆ ถ้าไม่มีทุกคนผมก็คงไม่เดินมาถึงจุดนี้ได้ และที่อยากบอกมากที่สุดก็คือโค้ชครับ ขอบคุณที่สนับสนุนผมมาตลอด คอยผลักดันและเป็นกำลังใจหลักที่ทำให้ผมเดินมาถึงตรงนี้ ผมเองก็ไม่รู้เลยว่าหากขาดทุกคนไปจะสามารถก้าวมาถึงตรงนี้ได้หรือเปล่า ความสำเร็จของผมในวันนี้มาจากทุกคนครับ เสียงหวานเอ่ยจบก็ยิ้มให้กับกล้องอีกครั้ง ท่ามกลางเสียงปรบมือของทุกคนที่ได้ยินบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ทว่ามันยังไม่ได้จบแค่นั้นในสิ่งที่จองอยากจะพูดมันออกมา เขาหันใบหน้ากลับไปมองคนข้างๆ เพราะนั่นคือสิ่งสำคัญที่เขาจะลืมไม่ได้ และจะไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือคนสำคัญของเขาในตอนนี้ และสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกเป็นคนสุดท้าย ก็คือขอบคุณคนที่อยู่ข้างๆผมในตอนนี้ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาด้วยกันเขาก็ยังอยู่ข้างผมเสมอ ได้มองเห็นอะไรหลายๆด้าน แม้ว่าบางครั้งมันจะไม่ได้ตรงกันเลย แต่ก็พยายามปรับมาด้วยกันตลอด เติบโตมาด้วยกัน จนกระทั่งสามารถยืนข้างกันได้อย่างไม่ลังเล ผมอยากขอบคุณเขาคนนั้นครับ คนที่ผมรักสุดหัวใจในตอนนี้ พอพูดจบใบหน้าก็หันเข้าสบสายตาคนข้างๆอีกครั้ง นั่นก็เพื่อสื่อให้รู้ว่าคนที่เขาพูดถึงนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นแจ็คที่ยืนอยู่ข้างเขามาโดยตลอด ไม่ว่าจะผ่านช่วงเวลาไหนมาบ้างก็ตาม ตลอดเส้นทางการเดินทางของเรา แม้ว่ามันจะเต็มไปด้วยปัญหา ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันผ่านไปได้อย่างดีแล้ว และเขาก็ขอให้มันผ่านไปได้แบบนี้ตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ